ได้ข่อยใหม่แท้มื้อนี้ โอ้ บ่ได้เรื่อง พนักงานขายนี่ โอ้ จนดำเบิด เออ เอ้า โตปิ้งขนมปังมีบ่ บ่เอาไปปิ้ง เอาปิ้งกับตัวปิ้งมันจะดี มักง่ายพนักงานนะ มันจะมีไหม ข้าว สบายดี ขอบคุณมากๆ ค่ะ พี่จ๋า ขอบคุณค่ะ ช่วงนี้ยังไม่ได้ไปแว้นไลฟ์สดพี่เด้อ เพราะว่าหนูโดนงูกินหางอีกแล้ว โดนงูกินหางอีกแล้ว ไปแว้นไลฟ์สดไม่ได้เด้อ ไปดูคลิปมาได้อยู่ โอ้ย แต่ไปดูไลฟ์สดน่ะดูไม่ได้ ว่าชั่วโมงหนึ่งมันลดอะนะ ชั่วโมงมันลด เดี๋ยวขอ เลิฟค่ะ เดี๋ยวขอเก็บชั่วโมง ขอเก็บชั่วโมงตัวเองก่อนเด้อ แล้วค่อยจะไปแว่นบ้านนั้นบ้านนี้เด้อ ขอเร่งเก็บชั่วโมงตัวเองก่อน เดี๋ยวมันจะหมดปีแล้ว เดี๋ยวไม่ทัน ที่ลาวเขาเรียกว่า ซี้นแห้ง หรือเนื้อปิ้งอะ เนื้อปิ้ง เขาทำเป็นตอกอันเนี้ย อันนี้เรียกว่าหนึ่งตอก ซี้นแห้งหรือว่าเนื้อปิ้ง ตัวนี้มันจะเป็นหมัก มีหมักพริกด้วย เป็นเนื้องัว เป็นเนื้อวัว พี่ๆ เพื่อนๆ ทั้งหลาย ตอนนี้คือหนูเร่งเก็บชั่วโมงเด้อ มา มา เร่งเก็บชั่วโมง คือไปแว้นไลฟ์สดช่องใครก็ไม่ได้เด้อ ของ ดูอันนี้ก่อน ดูคลิป จะไปดูคลิปสั้นๆ ให้เด้อ มีเวลาก็จะไปดู เพราะว่าโดนหักไปอีกแล้ว จาก 300 เหลือ 200 กว่าแล้ว ไม่ถึง 500 สักทีอะ ร้านนี้หยาบ ร้านนี้หยาบ ครับ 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 ขอบคุณมากครับ เดินทางปลอดภัย ขับรถดูรถด้วย อย่าก้มดูโทรศัพท์ ช่วงนี้ขอเร่งเก็บเวลาตัวเองก่อนเด้อ แล้วค่อยจะไปย้อนหลังให้เด้อ เวลามันล่วง ก็ว่าอยู่ว่า ทำไมช่วงนี้พี่ยูไม่ได้ตัดชั่วโมงเราเลยว่ะ กำลังว่าอย่างนั้นอยู่นะ ไม่น่าถามหาเลย แซ่บอยู่ แซ่บอยู่แต่หยาบหยาบ ไม่ยอมไปเอาช้อนอีก ใช้มือเอานี่แหละ ทำกินเองช่างมันเถอะ ขี้เกียจเดินไปเอาช้อน หิวข้าวอ่ะ ข้าวเที่ยงนะเนี่ย ข้าวเที่ยงตอน 4 โมง คือไม่หิวอ่ะ เพิ่งหิว มาเด้อกินนำกัน อื้อหือ ความหยาบ มาเด้อมากินนำกันเด้อ ปิ้งก็ไม่สุกด้วยเนี่ย ยังไม่สุกเลยแดงเนี่ย ว้าย น่ากลัว ร้านนี้ไม่ได้เรื่อง ปิ้งก็ไม่สุก น่าทานอยู่นะ แล้วเจ้าของร้านเขาปิ้งไม่สุกอ่ะ ปิ้งไม่แห้งอ่ะ ถ้าปิ้งแห้งๆมันจะกรอบ ไม่หยาบ อันนี้มันปิ้งไม่แห้ง อ๋อ กัดแทบไม่เข้าอ่ะ หัวสั่นหัวคลอน โพดที่ว่า แซ่บอยู่แต่ฟันจะหลุดไปแล้วเนี่ย หยาบหยาบ สวัสดี สวัสดีทุกท่าน สวัสดี หยาบหยาบ ฟันจะกระเด็นออกไปด้วยแหละ ดึงเนี่ย ร้านนี้ทำไม่โอเคเลย บางร้านไม่หยาบขนาดนี้นะ อ่านชื่อบ่เป็นเด้อนะ ภาษาอังกฤษนะ <laughs> ขอโทษด้วย แต่เขาหมักอร่อยอยู่นะ เผ็ดน่ะ เขาหมักใส่พริก ใส่พริกแล้วก็ใส่หมากแข่นน่ะ หมากแข่นที่ว่าทางเหนือเขากินน่ะ มันจะออกเผ็ดๆ หืนๆ น่ะนะ เขาเรียกว่าหมากแข่น โทษด้วย อร่อย อร่อย อร่อยแต่หยาบ ว่าไปหามีดมาดีกว่า เดี๋ยวไปเอามีดมาตัดก่อนดีกว่า เอามีดมาตัดก่อนเนาะ เอามีดมาตัด ไปเมามาวานนี้ ไปเมามาเมื่อวานนี้เพิ่งฟื้น เอาไปหมดแล้วเหรอ อย่าเพิ่งไป อยู่ด้วยกันก่อน ไม่ไลฟ์นานหรอก แค่20-30 นาที เดี๋ยวกลางคืนค่อยขึ้นยาวเลยทีนี้ 5-6 ชั่วโมงแหละ ไม่ไหวละ ชั่วโมงโดนหักไปแล้ว ชั่วโมงโดนหักก็จะขึ้นยาวเลย มา กินเนื้อด้วยกัน กินเนื้อด้วย กินเนื้อติดฟัน ติดมันติดเนื้อ โอ้มันหยาบขนาดเนี้ย เราก็ดันเลือกที่มันหยาบเนาะ ตัวไม่หยาบก็ไม่เลือก เออ โดนตอกตำมือเขาให้ ขอบคุณทุกคนที่มาแวะทักทายเด้อ ปาดจนหัวสั่นหัวคอนอะ ไปโดนเนื้อมันหยาบ แต่ว่าอร่อยนะ อ๋ออร่อยดีอ่ะ แซ่บแซ่บ หายหิวละ ข้าวเย็น กินข้าวเย็นตอน 4 โมง เอ้ย ข้าวเที่ยงตอน 4 โมง ข้าวก็กินใส่ถุง ไม่ยอมเอาจานมากินเนี่ย ไม่ยอมเอาจานมากินอีก วันนี้เงียบเงียบ ไม่มีลูกค้าเลย เงียบมาก หวังเอาจากลูกค้า ก็ไม่มีลูกค้า หวังเอาจาก YouTube YouTube ก็เงียบ YouTube ก็เงียบ YouTube ก็ไม่ผ่านสักที สงสัยปีนี้คงจะผิดหวังอีกละมั้ง สงสัยปีนี้คงจะอกหักอีกแหละ หวังจะผ่านกับ YouTube YouTube ก็โดนแต่หักชั่วโมง ทางอยากได้ลูกค้า ลูกค้าก็เงียบเงียบ เดี๋ยววันพุธจะพักผ่อนอยู่บ้านซะแล้ว วันพุธไม่ค่อยมีลูกค้า วันพุธ โอ้ วันนี้วันหวยออก หวยลาวออก มีใครเล่นหวยปะ หมดจนได้ เห็นไหม เมื่อคืนนี้ยังดีนะ ได้ 6 ชั่วโมงอะ เมื่อคืนนี้ไลฟ์สด เน็ตมันดีนะเมื่อคืนเนี้ย ได้ 6 ชั่วโมง โทรศัพท์ก็ไม่งอแงเมื่อคืนเนี้ย สงสัยมันจะให้ผ่านแล้วละมั้ง โทรศัพท์ก็ไม่งอแงนะ ไปกินเหล้ากินเบียร์มาแล้วก็ต้องกินอันนี้ ไปกินเหล้ากินเบียร์มาแล้วก็ต้องกินอันนี้ กินให้มันมีแรง กินให้มันมีแรงไว้กินวันหน้า <laughs> กินข้าวแล้วมากินเปรี้ยวดีกว่า ส้มโอเมื่อวานนี้ยังอยู่เลยนะเนี่ย ส้มโอ กินคนเดียวก็ไม่อร่อยอะ เดี๋ยวจะออกกำลังกาย 5 โมงก่อน ให้อาหารมันย่อยกันออกกำลังกาย ออกกำลังกายลดน้ำเบียร์ที่เข้าไปเมื่อวานนี้ เบียร์มันมีไขมันนะเบียร์นะ เบียร์มันทำมาจากข้าว พวกแอลกอฮอล์นี่กินแล้วอ้วน อ้วนแล้วก็แก่ไว แต่ก็กินน่ะทำยังไงได้อะ ไม่กินมันก็ไม่เฮฮา ไม่สนุก มันต้องกิน กินเพื่อความเฮฮา เพื่อความสนุก คนมีปัญหาชีวิตเขาจะกินแอลกอฮอล์ คนไม่มีปัญหาชีวิตไม่กินน่ะ เพราะมีแต่เหล้าแต่เบียร์เท่านั้นที่จริงใจ กินทีไรก็เมาทุกที เนาะ คนก็ยังมีหลอกกันนะ คนน่ะ คนยังหลอกกันอยู่เลย ช่วงนี้โรคจิตไม่มาแล้วช่วงนี้ โรคจิตโดนบล็อกไปแล้ว โดนยูด็อกบล็อกไปแล้ว ยูบล็อกเองนะ เราไม่ได้บล็อก พี่ยูบล็อกเอง ว่าตั้งกฎชุมชนไว้ ตั้งกฎชุมชนไว้ พี่ยูเขาก็บล็อกเขาเองอะ ใครก็เหมือนกัน ถ้าโดนก่อกวนก็ตั้งไว้ ไม่ต้องไปบล็อกเขา แค่ตั้งกฎชุมชนไว้ พี่ยูเขาก็บล็อกเขาเองอะ เราเป็น YouTube เราทำอะไรรุนแรงเขาไม่ได้อะ เดี๋ยวได้ 25 นาทีก็จะลงแล้ว เก็บไป เดี๋ยวจะไปสากแบกไว้แล้วก็ เดี๋ยวรอขึ้นอีกตอนค่ำ ขึ้นได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นแหละ ไปฉากแบกแส้ไว้ก็โทรศัพท์มันจะพังอ่ะ เดี๋ยวไม่มีโทรศัพท์ใช้ยิ่งจะยุ่งกันไปใหญ่อะนะ เมื่อคืนนี้ก็แช่ไว้ทั้งคืนตื่นมาโอ้ยร้อน ถ้ามันระเบิดก็ระเบิดอยู่ข้างๆแหละตายยังเขียดเลยแหละ เดี๋ยวไปเอาน้ำใส่ก่อน โอลาลิสโอลิด้า วิตามินนี่ยังไม่หมดอายุเลยเนี่ย กิน เขาเป็นอะไรวะ เสียงร้องมันคนโดนฆ่า หมดอายุ อ้าว มันหมดอายุแล้วนี่หว่า หมดอายุแล้ว นี่ ตายแล้วฉันกินยามันหมดอายุ <laughs> เพิ่งมาดูวันหมดอายุ หมดอายุเดือน3ตั้งแต่เดือน3แล้ว ฉันยังมากินอยู่เลย ตาย ตายแท้ๆ ดูยาดิ โอ้น่าเสียดายนี่ดูยาดิ ยังเยอะเลยเนี่ย โอ้แต่มันหมดอายุแล้วนี่ หมดอายุตั้งแต่เดือน3ทิ้งเอากล่องมันไว้ เก็บกล่องมันไว้ ไว้ใส่มีดโกนน่ะมีดโกนที่เราใช้แล้วอ่ะเอาใส่เข้าในนี้แล้วไปทิ้งขยะมันจะได้บาดมือคนเก็บขยะน่ะ เราก็นึกถึงใจเขาใจเราเนาะ ทิ้งของมีคมแล้วก็ไม่ทิ้งอ่ะนี่ทิ้งเรี่ยราดนะ อือหือ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อที่เม้นและไม่ได้เม้น ขอบคุณมากๆที่เม้นและไม่ได้เม้นขอบคุณมากๆ อยู่ด้วยกันให้มันได้ชั่วโมง ขอบคุณมาก ถ้าใครมาดันให้ YouTube ผ่านนะ ในปีนี้นี่นะ จะนุ่งสั้นเต้นลงคลิปสดเลย นุ่งสั้นโชว์ก้นลงติดลงคลิปสดเลยไปดูแล้วกัน เดี๋ยวขอเวลาลดหุ่นก่อน เดี๋ยวเราจะไปในแนวเซ็กซี่ เซ็กซี่ในคลิปช็อตนะ คลิปยาวไม่แซ็ก คลิปยาวยังคงหลักเหมือนเดิม 25 แล้ว 25 แล้ว อีกสัก 10 นาทีก่อน เดี๋ยวถ้าเราอันนี้ไวมันก็หักไป มันไม่ถึง 25 ขอบคุณมากๆ ค่ะ ที่แวะมาทักทายกัน มิกหรือไม้ มิกหรือไม้ อ่านไม่ออก ปื้มวัดใจ เดี๋ยวจะไปแว้นหาเด้อ ถ้ามีช่องนะ ถ้ามีช่องก็จะใส่กุญแจให้ ใส่ไม่มีช่องแล้วมั้ง เดี๋ยวเอากุญแจออกซะอันนี้น่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่ช่องหลัก มันเป็นช่องรอง เราจะเอากุญแจออกเด้อ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆ ค่ะ ที่เข้ามา ลงเลยเด้อ ลงไปสากแบตก่อน แล้วตอนค่ำๆ ค่อยขึ้นใหม่